ข่าววันนี้กับมาดีสุรินทร์ วันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ มอบหมายให้ นางสาวนันทพิน รักสัตย์ เจ้าพนักงานสถิติชำนาญงาน ร่วมประชุมคณะกรรมการและผู้เกี่ยวข้องเพื่อขับเคลื่อนงานมหัศจรรย์ หนึ่งพัน วัน พลัส และสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย เขตสุขภาพที่ เก้า โดยบูรณาการ เจ็ด กระทรวงหลัก ณ ห้องประชุมพิมาย โรงแรมสีมาธานี จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายแพทย์นุกูล ปุ๋ยสูงเนิน รองผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่ เก้า นครราชสีมา เป็นประธานในการประชุม จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางวิลาวรรณ์ แสนจันทร์ สถิติจังหวัดสุรินทร์ ร่วมประชุมเพื่อชี้แจงหลักการทำงานและแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดสุรินทร์ ณ ห้องประชุมช้างใหญ่ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้